สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับขณะนี้เรากำลังจะไปที่ จังหวัดที่เห็นอยู่ใกล้ๆนะครับ จังหวัดน่านนะครับนี่น่าน <laughs> ไปกับพี่แม็กซ์นะครับเจ้าถิ่นพาเที่ยวนะครับ
เจ้าถิ่นพาเที่ยว
นะครับขณะนี้เวลา สิบนาฬิกานะครับเราอยู่ที่ลาดพร้าวอยู่เลยนะครับ ไม่รู้
จะถึงน่านตอนไหนเนี่ย
ไม่รู้จะถึงน่านตอนไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวไป รับชมน่านแล้วเราจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างก็ยังไม่มี plan นะครับไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ แต่ว่าดอยเสมอดาวนี่ต้องไปครับเพราะว่าจะไปดูดาว
คนน่านกับบอกฮู้เด้อ
นะครับเจ้าถิ่นพาเที่ยวพี่แม็กซ์นะครับคนน่านวันนี้ไปสองคนครับ โอเคครับ นี่ครับ เข้าสู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ขณะนี้ผมได้อยู่บนถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ น่าจะถึงน่านประมาณ สักทุ่มครึ่งนะครับตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกากับสามสิบสองนาทีครับ วันนี้นอนที่บ้านเพื่อนนะครับไปถึงน่านเวลาประมาณสองทุ่มแม่ก็จัดเตรียมที่นอนไว้ให้นะครับ นี่ครับนอนหน้าทีวีแล้วก็ มีมุ้งนะครับ
กันยุง
กันยุงด้วยนะครับ อากาศที่น่านก็สบายๆครับประมาณสิบแปดองศานะครับ เช้าวันที่เก้าธันวาคมสองห้าหกสามนะครับ วันนี้ในตัวเมืองน่านมีหมอกลงครับ หมอกลงจัดมากนะครับเรากำลังเดินทางไปที่วัดเขาน้อยครับซึ่งเป็นวัดที่ตั้งอยู่บนเขาและใกล้ตัวเมืองสุดๆวิวสวยงามนะครับสำหรับวิวด้านบนที่มองเห็นเมืองน่านทั้งเมืองไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือว่าตอนกลางคืนนะครับตอนกลางคืนก็จะมองเห็นดาวบนดินครับนี่คือทางไปวัด เขาน้อยนะครับขณะนี้เรามาถึงแล้วปรึกษากันว่า เราควรจะเดินขึ้นเอาบรรยากาศดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นแล้วก็ไปนับบันไดกันครับว่ามีกี่ขั้นนะครับ
ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามหกสิบสี่หกสิบห้าหกสิบหกนะฮะ นี่คือเริ่มต้นตรงพญานาคนี่คือหกสิบหกครับ หกสิบหกนะฮะเราจะขึ้นไปอีกประมาณ
โอ้หมอก เป็นหยดเลยนะ
ใช่ครับเป็นละอองหมอก
เมื่อเช้าเรานอนที่บ้านได้ยินเสียงหมอก
น้ำค้างนะฮะเป็นน้ำค้างเหมือนฝนตกเลยอ่ะ
น้ำค้าง ดังป๊อกป๊อกป๊อกเลย
หกสิบเจ็ดหกสิบแปดหกสิบเก้าเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่ เจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าสามร้อยนะฮะ หนึ่งสองสาม สี่
บันไดทางขึ้นวัดพระธาตุเขาน้อยนะครับ พวกเรานับได้สามร้อยห้า
โอ้โห
ขั้น ก็คงมีความผิดพลาดในขั้นใดขั้นหนึ่งครับ
เดี๋ยวไปไหว้พระก่อนนะ ณจุดนี้
เมื่อถามคุณลุงเจ้าถิ่นเขาบอกว่า
เสน่ห์ล้านนา
มีทั้งหมด สามร้อยสาม ขั้นนะครับ
เมืองล้านนา
ตรงนี้ก็เป็นร่มแบบล้านนานะครับ ประดับ ตรงวัดพระธาตุเขาน้อยก็สวยงามแบบล้านนาครับ มีร่มมีโคมไฟแบบล้านนานะครับ นี่คือเสน่ห์ล้านนานะครับ บันไดมีกี่ขั้นครับลุง
อ๋อครับ
บันไดมีกี่ขั้นครับทั้งหมด สามร้อยสามขั้น
เราอาจจะรับผิดนะ คุณเออได้อยู่นะบวกหนึ่งลบหนึ่ง อะไร
มีเงินทอนอันนี้มีข้างบนมี
จ้า
ที่บริการนะครับ ใส่บาตรด้วยนะ ชุด
ชุดละเจ็ดสิบบาทจ้า มีอาหารขนมน้ำพวงมาลัยจ้า
นี่ มีน้ำเปล่าก๋วยจั๊บ
และหากว่าเพื่อนๆนั้นต้องการใส่บาตรนะครับ ด้านบนมี ชุดใส่บาตรบริการด้วยนะครับแต่ว่าถ้าหากถ้าใครหิวข้าวก็จะซื้อทานเองก็ไม่ผิดอะไรนะครับ
เราเริ่มเหนื่อยนะเร็วขึ้นมา
นี่ครับ ใครอยากเสี่ยงโชคก็มีลอตเตอรี่ด้วยนะครับ
เอาสักสองใบไหม เดี๋ยวดูก่อนนะ อ๋อใส่บาตรกันนะ
ใส่บาตรก่อน
อ๋อเดี๋ยวมาดูนะครับ
หลังจากที่เราซื้อของใส่บาตรนะครับ ตอนนี้เรากำลังตามหาพระอาจารย์นะครับ
เสน่ห์ล้านนา
เพื่อไปถวายภัตตาหารเช้านะครับ ระหว่างทางก็เพื่อนๆจะได้รับชมนะครับ วิวสวยๆ ของทางวัดนะครับ เป็นร่มเป็นโคมไฟนะครับ แต่วิวจริงๆแล้วนะครับ วันนี้ มองไม่เห็นนะครับ ถ้าเกิดเป็นวันอื่น
กำลังมี
จะเห็นวิวนะครับ แต่วันนี้นั้นหมอกลงจัดเหลือเกินครับ
โอ้ยแสงแดดกำลังสวยเลยนะส่องมาที่องค์พระประธาน สาดส่องมาที่องค์พระประธาน โอ้ผิดเหรอ <laughs> มันก็จะไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่าหมอกมันปกคลุมเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะไม่เห็นวิว ปกคลุมใช่ครับหมอกปกคลุมไปหมดครับเราจะไม่เห็นปกติจะเห็นหลังคาบ้าน อ่าวิวในเมืองถนนเส้นทางในเมืองไม่เห็นเลยเลยเพราะว่า เป็นสายหมอกครับ ปกคลุมอยู่ที่เบื้องบน ทำให้มองไม่เห็นอะไรเดี๋ยวอีกสักพักนึงอาจจะเห็นแล้วเราใส่บาตรก็ได้นะ โอเค ดูทะเลหมอกไกลๆ นี่ไง หลวงพี่ครับ ใส่บาตรตรงไหนครับ ศาลาเหรอครับ ครับผม <laughs> หลวงพี่ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองไง <laughs> เด็กวัดน่าจะเหนื่อยอะ
ตรงนี้คือองค์พระธาตุเขาน้อยนะครับ ซึ่งอยู่ด้านตะวันตกของตัวเมืองน่านสร้างในสมัยเจ้าปู่แข็งเมื่อปีพศสองพันสามสิบนะครับ องค์พระธาตุเป็นเจดีย์ก่ออิฐถือปูนทั้งองค์ครับ เป็นศิลปะพม่าผสมล้านนา ภายในบรรจุเกศาธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อนครับ บนพระธาตุเขาน้อยจะมี พระพุทธมหาอุดมมงคลนันทบุรีศรีเมืองน่านนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ด้านหลัง ก็มีแต่หมอก ด้านหน้าก็มีแต่หมอก รอบข้างก็มีแต่หมอกนะครับ วันนี้หมอกลงเยอะมาก ขณะนี้เวลา แปดนาฬิกากับอีกสิบห้านาทีนะครับ ที่วัด พระธาตุเขาน้อยนะครับ นี่คือพระพุทธรูปปาง เป็นปางประธานพรนะครับ ข้างหลังก็เป็นพระธาตุเขาน้อยนะครับ วัดนั้นตั้งอยู่บนภูเขา ทางขึ้นด้วยบันไดนั้น สามร้อย กับอีกสามขั้นนะครับ แต่เรานับได้ สามร้อยห้า ขั้น แปดนาฬิกานะครับ หมอกอย่างนี้เลยนะครับ
หมอกกันจัดๆไป
คุณแม็กนะครับ เจ้าถิ่นพาเที่ยว
<laughs>
ถ้าเวลาปกติไม่มีหมอกตรงนี้จะเห็นวิวใช่ไหมพี่
ใช่ครับ เห็นวิวในเมือง
เมืองน่านนะครับ จุดชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ แต่วันนี้นั้นหมอกฟุ้งนะครับ ก็
อุ้ยมีหมอกหนามากนะไม่เห็นพระอาทิตย์แล้วอ่ะ
เออโอ้หมอกหนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ยิ่งสายหมอกยิ่งหนา
หมอกเยอะนะครับ เพื่อนๆครับ การเดินทางขึ้นมาที่วัดพระธาตุเขาน้อย จะเดินทางมาโดยรถยนต์ก็ได้นะครับ จะเดินขึ้นมาตามขั้นบันไดที่ผมขึ้นมาก็ได้นะครับ แต่ว่าจะต้องฟิตร่างกายพอสมควรนะครับ ไม่ฉะนั้นแล้วอาจจะหน้ามืดได้นะครับ เราทั้งสองคนได้กราบนมัสการพระธาตุเขาน้อย กราบขอพรพระเจ้าทันใจ กราบขอพรจาก องค์สมเด็จ พระนเรศวรนะครับ เรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางต่อไปครับที่ วัดภูมินทร์นะครับ เป็นคลิป episode ต่อไปนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปจากช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
มีอายุกว่าพันปี
ครับ จากวัดพระธาตุเขาน้อยนะครับ เราจะไปต่อที่วัดภูมินทร์ ซึ่งเป็นวัดที่มีอายุ กว่าพันปี ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบ นาทีนะครับ เราจะไปชมซุ้ม ลีลาวดีแล้วก็ จิตรกรรมฝาผนังกระซิบรักบรรลือโลก
ชอบตะบอลในโลกเลย